ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับตอนนี้ทำงานแข่งกับเวลานะครับเร่งโกยดินใกล้เข้าถึงตัวรถบรรทุกที่มีหนึ่งในสามคนงานถูกดินถล่มทับอยู่ภายในอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดพร้อมกันครับจากคุณธินกร วีรพลศิลป์รายงานสดมาจากจุดเกิดเหตุครับเชิญครับ
ครับไม่เพียงแข่งกับเวลาที่ล่วงเลยไปเรื่อยๆครับแต่ยังต้องแข่งกับสภาพอากาศที่ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาเล็กน้อยครับต้องบอกว่าข่าวสารหลายอย่างค่อนข้างสับสนสนครับล่าสุดมีการออกมาปฏิเสธกระแสข่าวการเข้าถึงตัวรถบรรทุกรวมทั้งการเคาะส่งสัญญาณตอบกันระหว่างกู้ภัยและผู้ประสบภัยครับ นายเกริกเสกสรรวาสศิริผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติพิเศษค้นหาและกู้ภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือยูซาไทยแลนด์เป็นคนที่ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้ครับโดยยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่เจอรถบรรทุกแต่บอกได้ว่าเข้าใกล้ทุกขณะเดิมที่คาดว่าอยู่ห่างจากแนวอุโมงค์ป้องกันหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรพอเจาะเข้าไปไม่เจอสแกนใหม่พบว่าลึกลงไปอีกในลักษณะลาดเอียงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรแต่ก็ขุดได้แล้วหนึ่งเมตรเหลืออีกแปดสิบเซนติเมตรสุดท้ายก็จะถึงจุดที่รถบรรทุกจอดอยู่แนวขุดนี้รถแบ็คโฮเล็กไม่สามารถเข้าได้ครับจึงจำเป็นต้องใช้กำลังคนขุดแทนครับ ภาพนิ่งภายในอุโมงค์ชุดนี้แสดงให้เห็นอุโมงค์เหล็กบีมที่หนึ่งช่วงจะมีความสูงสามเมตรกว้างสามเมตรยาวหกเมตรครับโดยยึดเหล็กบีมแนวนอนกับผนังด้านข้างอุโมงค์สองข้างครับและทำเป็นกล่องตรงกลางเหล็กบีมส่วนดินที่ถล่มแล้วสไลด์เข้าอุโมงค์เล็กนะครับจะใช้รถแบ็คโฮและคน ขุดดินออกครับ อุโมงค์ช่วงแรกได้นำกระสอบทรายกั้นกองดินสองข้างครับไม่ให้สไลด์ลงมาและมีการขนทรายจากด้านนอกไปเสริมกองดินด้านข้างครับเพื่อให้กองดินที่ถล่มขนาบอุโมงค์เล็กครับมีน้ำหนักเท่ากันครับเพื่อทำฐานอุโมงค์ให้แข็งแรง อุโมงค์ช่วงสองมีขนาดเท่าอุโมงค์ช่วงแรกครับแต่รูตรงกลางที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจะใช้วิธีฉาบปูนซีเมนต์เข้าไปเพื่อทำผนังกล่องสี่เหลี่ยมป้องกันหินจากบนผนังครับหล่นใส่เจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติการ วันนี้ครับทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับมาติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อร่วมตัดสินใจแนวทางการเร่งช่วยชีวิตผู้ประสบภัยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศวีระศิริครับนายกสภาวิศวกรมานำเสนอข้อมูลการประเมินพื้นที่การสร้างแนวป้องกันซึ่งหลายฝ่าย หลายส่วนนะครับได้มาตรฐานความปลอดภัยแล้วครับสามารถเดินหน้าทลายสิ่งกีดขวางเพื่อเร่งช่วยชีวิตผู้ประสบภัยได้คุณอนุทินพูดแบ่งรับแบ่งสู้ข่าวการเคาะส่งสัญญาณจากผู้ประสบภัยและขอภาวนาให้เป็นความจริง ไปฟังเสียงคุณอนุทินกันครับ
ตอนแรกว่ามีการเคาะไฟและมีสัญญาณเคาะกลับมาตอนนี้ยังยังมีแนวโน้มมีสัญญาณอย่างนั้นอยู่ไหมครับ
ก็อันนั้นคือทาง ผู้รับเหมาที่เขา พยายามทำ ก็เขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงตอบสนองมานะครับ
ค่ะ แต่
ก็
เชิญค่ะ
ก็ก็หวังว่าขอให้มันเป็นจริงนะครับขอให้มันเป็นจริง
ค่ะ แต่วันนี้ดูแล้วแนวโน้ม
คือตอนนี้ เราไม่อยากจะเข้าไปแล้วไปถามว่าคุณเคาะเคาะกี่ทีเคาะกี่หนเคาะกี่ครั้งเพราะเขาทำงานอยู่
ค่ะ
มันเหมือนไปกดดันเขาตอนนี้สภาพข้างในคือว่า จากช่วงหนึ่งเมตรสุดท้ายเนี่ย ต้องใช้คนขุด แล้วเข้าไปได้ทีละสองคนก็ต้องสับสับ หมุนเวียนเข้าไปเพราะว่า
มันแคบเหรอคะ
เหมือนเอาคนสองคนไปขุดขุดภูเขาครึ่งลูกอ่ะ
อืมมัน
นะว่ามันก็ต้องแต่ว่าก็ทำ นะครับแล้วขุดไปบางทีไปเจอหิน เจอหินขุดไม่ได้ก็ต้องเอาไอ้เครื่องแยกไปแยกก่อนให้มันเป็นผงแล้วก็ขุดออกมามันมันมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ แต่แต่เราก็ยังยังทำเข้าไปอยู่นะครับ
กระแสข่าวการเข้าถึงรถบรรทุกช่วงบ่ายสามเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่รถกู้ภัยวิ่งเข้าไปในอุโมงค์สองคันครับสถานการณ์นะครับณเวลานั้นครับจึงดูเป็นจริงเป็นจังครับแต่เมื่อประเมินแล้วต้องใช้เวลาอีกนานครับครบหนึ่งชั่วโมงรถกู้ชีพก็วิ่งกลับออกมาสแตนบายด้านนอกตามเดิมครับ ด้านนายแพทย์สุผลตติยนันทพรครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาให้ข้อมูลว่ารถกู้ชีพที่เข้าไปมีแพทย์ฉุกเฉินเฉพาะทางครับพร้อมอุปกรณ์กู้ชีพทันสมัยเพื่อประเมินอาการเบื้องต้นว่า เหมาะสำหรับการลำเลียงทางอากาศหรือภาคพื้นดินครับซึ่งมีข้อดีข้อเสียต่างกันกล่าวคือทางบกจะช่วยชีวิตได้ดีกว่าแต่ใช้เวลาเดินทางนานกว่าโดยอาการของคนที่ติดอยู่ในห้องโดยสารนานๆอาจจะมีการคั่งของอากาศเสียหรือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ หากไม่มีน้ำดื่มก็จะเกิดภาวะขาดน้ำรุนแรงได้ครับซึ่งน้ำเกี่ยวข้องกับการเป็นกรดด่างของเลือดหากผิดปกติก็จะส่งผลต่อสัญญาณชีพต่างๆด้วยครับโดยจะมีการลำเลียงไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาผ่านทางโรงเรียนคลองไผ่และหากเกิดภาวะฉุกเฉินก็ได้เตรียมทีมแพทย์สแตนบายรอให้แวะเติมศักยภาพผู้ป่วยไว้ด้วยครับมีข้อมูลล่าสุดจากพ่อเมืองโคราชนะครับว่าจุดสุดท้ายที่จะเข้าถึงตัวรถบรรทุกนะครับเป็นแนวหินที่ต้องใช้เครื่องเจาะครับ แต่ก็สามารถรับรู้ได้ว่ามีลมผ่านได้ครับจึงเป็นไปได้สูงที่ หลังแนวหินจะเป็นโพรงที่รถบรรทุกจอดอยู่ครับคุณวรรณศิริคุณสุทธิวัฒน์ครับ